สินเชื่ออะไรเอ่ย รู้ผลไว ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีก็รู้ผลนะครับ ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ และที่สำคัญหลายๆ คนน่าจะชอบนะครับ เขาไม่ใช้เอกสารรายได้ประกอบในการพิจารณาครับ เคยมีของปลอมสวมรอยอยู่นะครับ ยังไงวันนี้มาดูของแท้ครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมจะได้รับการอนุมัติหรือว่าถูกปฏิเสธครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และสินเชื่อในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันรู้ผลไวจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้สินะว่าจะอนุมัติหรือปฏิเสธนะครับ และก็ไม่ใช้เอกสารนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับสมัครผ่านแอปได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมีแอปตัวนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เลย True Money ครับแอป True Money ครับพอผมคลิกเข้าไปในแอป True Money นะครับแหมขอยืนยันตัวตนแป๊บหนึ่งนะครับพอมาสู่หน้าแรกนะครับ กดไปที่การเงินครับ เมนูการเงินก็จะมีเมนูให้ขึ้นเยอะแยะเลยครับ ใช่แล้วครับ สินเชื่อที่ผมจะมารีวิวมาพูดถึงในวันนี้นะครับ คือสินเชื่อ PayNext ครับช็อปก่อนผ่อนทีหลังนะครับ วงเงินพร้อมใช้สะดวกสบายนี่เองนะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ PayNext ครับผม พอเลือกไปที่ PayNext นะ PayNext มันจะเป็นเป็นวงเงินสินเชื่อที่ใช้ซื้อของต่างๆนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่ง PayNext Extra ตัวนั้นจะใช้เอกสารรายได้ในการประกอบการพิจารณาวงเงินให้คุณนะครับ แล้วก็จะใช้หลักเกณฑ์การพิจารณาที่จุกจิกมากกว่านะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือตัวนั้นเนี่ย PayNext Extra เนี่ยมันจะเป็นวงเงินสดให้คุณเบิกหมุนเวียนได้ครับผมอ่ะวนกลับมาดูที่ PayNext เงินติดมือนะครับที่ไม่ต้องใช้เอกสารในการสมัครนะครับหลายคนรู้จักแล้วนะครับแต่ว่าผมก็พูดตามนี้ไปก่อนนะ PayNext นะครับใช้ก่อนจ่ายทีหลังไม่ว่าคุณจะกินดื่มช็อปได้ทุกวันนะครับผมวงเงินสูงสุดต่อรายต่อคนนะครับ สองหมื่น บาทครับโดยที่สามารถสแกนจ่ายได้ทุกที่ทั่วไทยกว่า เจ็ด ล้านจุดนะครับไม่มีขั้นต่ำในการใช้งานนะครับ ไม่มีดอกเบี้ย สมัครง่ายไม่ใช้เอกสาร รู้ผลไวภายใน ห้า นาทีนะครับ ซึ่งสินเชื่อ PayNext ตัวนี้นะครับ เป็นของบริษัท a s e n Nano นะครับ PayNext เขาคือวงเงินหมุนเวียนขนาดเล็ก ที่ให้ลูกค้าใช้จ่ายสินค้าหรือบริการได้ผ่านแอป True Money นี่เองครับ โดยการใช้นะครับจะแสดงแบบบาร์โค้ดนะครับ ร้านค้าก็จะสแกนรับชำระเงินได้ครับ ซึ่งลูกค้าที่ได้รับอนุมัติวงเงิน PayNext นะครับผมไม่ต้องเติมเงินเข้าแอป True Money ก่อนนะครับ ใช้ไปแล้วฮะเสร็จแล้วก็มาชำระคืนในระยะเวลาที่เขากำหนดครับ วงเงินนี้นะครับมีไว้ให้อุ่นใจไม่ใช้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียดอกเบี้ยนี่เองนะครับเป็นวงเงินที่ใช้จ่าย True Money สะดวก ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ แล้วเขาบอกว่าฟรีดอกเบี้ยนะครับเมื่อเลือกชำระคืนนะครับเต็มจำนวนภายในวันครบกำหนดชำระครับผมสำหรับการใช้วงเงินจ่ายชำระค่าบริการหรือสินค้าครับสุดท้ายเลยนะครับเขาบอกว่าใช้จ่ายได้ทุกร้านค้านะครับที่รับชำระด้วยแบบสแกน คิว อาร์ Code กว่า สองแสน จุดรับชำระทั่วประเทศเลยครับแล้วก็จุดรับชำระแบบ คิว อาร์ พร้อมเพย์ครับผมอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ข้อสำคัญนะครับที่เขาบอกว่าสมัครไว้นี่แหละไม่ใช้เอกสาร แต่ว่ายังต้องมีคุณสมบัติผู้สมัครอยู่นะ อันนี้สำคัญนะครับ มาดูกันนะครับหนึ่งนะครับจะต้องเป็นสัญชาติไทยนะสองนะครับคุณจะต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบ ปีนะครับ บางคน สิบเก้า กว่าๆเอ้ยพี่สมัครไม่ผ่านอ๋อไม่ได้ครับ อายุเกณฑ์เขา ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับ แล้วก็ข้อถัดมาข้อนี้สำคัญนะครับ คุณจะต้องเป็นลูกค้า True Money ครับ หรือลูกค้า True ก็ได้ครับ และข้อสุดท้ายก็สำคัญเหมือนกันครับ คุณจะต้องมีประวัติการชำระค่าบริการที่ดี รวมถึงประวัติการชำระหนี้ที่ดีครับผม แต่อย่างว่าครับมาลองสมัครกันเลยดีกว่าครับผม หลายคนจะได้รู้ครับว่ามันต้องกรอกอะไรบ้างครับ กดที่ถัดไปครับเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้านี้ครับ หน้านี้ครับเขาจะบอกว่าข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ จะช่วยให้คุณใช้บริการกับ PayNext ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ เห็นไหมครับว่าหลาย ๆ ข้อที่เขาว่ามาข้อมูลประกอบนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ เอ ไอ ในระบบสามารถดึงได้อยู่แล้วครับ เป็นข้อมูลที่วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค การใช้ True Move การใช้แอป True Money ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งหลัก ๆ นะครับ และที่เหลือก็อย่างว่านะครับ ข้อมูลสำคัญในเรื่องของคุณเป็นลูกค้า True หรือเปล่า คุณมีประวัติการชำระที่ดีกับเขาหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อครับ มาหน้าข้อมูลประกอบการสมัครสินเชื่อครับผม ซึ่งคุณจะต้องมีอีเมลนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณจะผูกกับแอป True Money อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ส่วนมากก็จะดึงมาจากแอป True Money Wallet อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดถัดไปครับ เขาบอกว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะ เสร็จแล้วเขาจะส่งรหัสยืนยันไปทางอีเมลของเรานะครับ ถ้าเราโอเคนะครับ อีเมลถูกต้องก็กดตกลงครับ เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ รอรหัส โอ ที พี นะครับ ให้คุณนะครับกดปุ่ม Home นะครับ สลับไปดูที่อีเมลก็ได้ครับ สลับไปดูที่อีเมล อ่า อีเมลมาแล้วครับของผม มีเลขรหัส โอ ที พี ขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ หก หลักนะครับ เราก็จำหรือว่าจดไว้ก็ได้ครับ อย่างของผมตอนนี้เป็น ห้าศูนย์สองเจ็ดสามหก นะ ผมก็กดสลับกลับไปที่แอปครับผม เสร็จแล้วจะมาหน้าถัดไปครับ หน้าถัดมาหน้านี้นะครับ ให้ใส่อาชีพนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดต่อเดือนนะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทหรือว่าชื่อกิจการนะครับ ใครเปิดร้านค้าเล็กๆอะไรไปก็ใส่ชื่อเราเองไปก็ได้นะครับ ก็ใส่ที่อยู่บริษัทหรือที่อยู่กิจการนะครับ กรอกรายละเอียดตามที่ระบบเขาขอนะครับ ไปถึงเบอร์โทรศัพท์ครับ ลงมาด้านล่างเขาจะถามว่าคุณเคยมีสินเชื่อกับธนาคารหรือบริษัทอื่นหรือไม่นะครับ จะมีเคยหรือไม่เคยนะครับ และสุดท้ายก็ติ๊กนะครับ ขอรับการแจ้งเตือนการติดต่อบอกกล่าว หรือเอกสารอื่นๆนะครับ ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนี่เองนะครับผม เสร็จแล้วกดถัดไปครับ พอกดถัดไปครับ เป็นหน้าถัดไปนะครับ เป็นรายละเอียดของสินเชื่อ PayNext ครับ เราก็อ่าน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 นะครับ จะยาวหน่อยจนมาถึงด้านล่างครับผม ก็มีให้เลือกยอมรับกับไม่ยอมรับ เราก็ต้องกดยอมรับครับ พอกดยอมรับแล้วนะครับ หน้าถัดมาเป็นหน้าของความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ผมว่าก็ในเรื่องของบูโรนี่นะครับผมจะมียินยอมกับไม่ยินยอมเช่นกันครับ ผมติ๊กยินยอมนะครับ พอหน้าถัดมานะครับ ขั้นตอนใกล้จบแล้ว ก็บอกหน้านี้เป็นความยินยอมให้เก็บรวบรวม ใช้และเปิดเผยข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะครับ หน้านี้ก็จะยาวๆหน่อยเราก็อ่านอ่านอ่านจนด้านล่างนะครับผม ด้านล่างก็กดที่ยินยอมครับ เสร็จแล้วหน้าถัดมานะครับ เป็นในเรื่องของแจ้งการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลครับผม พอกดตกลงแล้วนะครับ ระบบมันจะประมวลผลข้อมูลในมือถือเราครับผม ผมกดตกลงนะครับ ก็จะมาหน้าถัดไปนะครับ สิทธิ์ในการเข้าถึงอุปกรณ์ครับผม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ไม่มั่นใจหรือเจ้าเล็กอื่นๆนะครับ อย่าไปไว้ใจนะครับให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์นะครับ พวกแอปนอกระบบชอบมีตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของแอป True Money Wallet นะครับของบริษัท Ascend Nano นะครับ สินเชื่อยี่ห้อนี้แน่นอน True Pay Next นะมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีความน่าเชื่อถือนะครับ จะมีให้เชื่อมรายชื่อผู้ติดต่อกับตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่ถัดไปครับ ขั้นตอนทั้งหมดมีเท่านั้นครับ กรุณารอสักครู่นะครับ เรากำลังพิจารณาสินเชื่อ Paynext ของคุณอยู่นะครับ พูดตรงๆ Pepper ไม่คาดหวังครับ เพราะรู้เลยว่ามีประวัติไม่ดีกับ True เขาครับ มาแล้วครับผลของผมนะครับ ผลการอนุมัติสินเชื่อครับนี่เลยครับ ขอบคุณที่สนใจผลิตภัณฑ์สินเชื่อของเรานะครับ ขออภัยคำขอสินเชื่อ Paynext ของคุณไม่ผ่านการอนุมัติตามเกณฑ์ของบริษัทครับ แล้วก็กลับสู่หน้าหลักต่อไปครับผม พอทำตามทำไปทำมานะครับ คนอื่นเป็นยังไงบ้างครับ ผู้ชมเป็นไงบ้าง ได้ข่าวดีกันไหมฮะ อาจจะได้วงเงินนะครับ หนึ่งพัน สองพัน นะครับ จนถึงสูงสุด สองหมื่น ก็เป็นไปได้นะครับ เราขอเป็นกำลังใจอวยพรให้ผู้ชมช่องนี้โชคดีทุกท่านนะครับ ถ้ามีแล้วนะครับ อย่ามือเติบนะครับ อย่ามือเติบ ใช้หมุนเท่าที่จำเป็นนะครับ เพราะผมยังไงเชื่อว่าวันนี้นะครับเราก็ซื้อของที่เซเว่นหรือโลตัสอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้สแกนหมุนเวียนเงินสดก่อนได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ชมช่องเราทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็พบกับเราได้ใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ